วันนี้ปอยจะมาทำน้ำผักค่ะ น้ำผักเป็นการถนอมอาหารแบบหนึ่งของคนลื้อ คนยอง แล้วแพร่หลายมาในอาหารไทยภาคเหนือ วิธีทำก็คือเราจะนำผักกาดมาหั่น แล้วก็เอาไปตำผสมกับข้าวเหนียว ตอนตำเราจะตำจนละเอียดเลยนะคะ เติมน้ำลงไปคนคนคนให้เข้ากัน แล้วยกไปตากแดด 5-6 วันค่ะ กลางวันเราจะยกตากแดด กลางคืนเราจะเก็บเข้าร่มนะคะ เมื่อน้ำผักเปรี้ยวแล้ว เราจะเอามาต้ม โดยใส่เกลือลงไปนิดหน่อยเพื่อปรุงรสค่ะ แม่ปอยบอกว่าถ้าอยากให้น้ำผักหอมจะต้องต้ม 2 วันนะคะ ค่อยๆ ต้มเคี่ยวไปแบบนี้เรื่อยๆ กลิ่นและความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ก็จะออกมาค่ะ น้ำผักที่ต้มเสร็จจะมีรสเปรี้ยว และมีความหอมผักกาด ความเปรี้ยวนี้ช่วยให้เจริญอาหารได้ดีทีเดียวค่ะ เวลาเอาไปตำน้ำพริก หรือจิ้มกินกับข้าวเหนียวเปล่าๆ อร่อยมากเลยค่ะ ถือว่ารสชาตินี้คือรสชาติที่คุ้นเคยของคนเหนือเลยก็ว่าได้นะคะ วันนี้ปอยจะตำน้ำพริกน้ำผักด้วยค่ะ นำพริกแห้งไปย่างไฟจนหอม แล้วก็เอามาโขลกรวมกันกับลูก